สวัสดีครับแฟนคลับของอาจารย์พรหมเมืองดอกบัวนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์มวยช่องเจ็ดสีนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือสองคู่ และมวยคู่รองคู่เอกอีกหนึ่งคู่นะครับวันนี้สามคู่ คู่แรกนั้นเป็นพันสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทกับทางด้านฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์ คู่ที่สองนั้นเป็น เจ้าฉลามเสือนายเอท่าสาลา กับดาบดำดาบดำปตททองทวี สองคู่นี้เป็นมวยรอบปูนเสือนะครับใครเข้าใครชนะ เข้ารอบสี่คนสุดท้ายต่อไป ส่วนคู่รองคู่เอกนั้นเป็นทางด้านเจ้าวุฒิไกรวจักรวุฒิ หรือเจ้ากุหลาบดอยสิทธิ์วีระชาติจากผาคำบุรีรัมย์นะครับ วันนี้เจอกับมวยจอมเก๋า คู่แฝดนะครับตวงทรัพย์สอสละชีพนะครับ ที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ มวยรอบปูนเสือสองคู่นะครับต่อยที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับ รอบแรกนั้นต่อยกันที่หนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์พอเข้ามารอบที่สองรอบลึกๆเข้ามานี่เพิ่มน้ำหนักเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับ คู่แรกวันนี้เป็นพันสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทนะครับจากสุรินทร์ สูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บครับมีลูกขวางหน้าดันแทง หมัดหนักศอกคมครับมวยตัวนี้อยู่กับดีเซลน้อยชอชนะสุขานนะครับ ปกติซ้อมอยู่ที่คลองสวนภูรีสอร์ทนะครับ ซ้อมค่ายมอขำอิน ไฟก่อนที่จะมาต่อยกับฟ้าสยาม สิทธิ์ ไทยแลนด์นะครับที่ได้รับสิทธิ์ มาเข้ารอบแทนเขาเนี่ยไปซ้อมอยู่ที่ค่าย มวยสอโสพิษนะครับ แล้วก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้กับฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์คู่ชกวันนี้มา แล้วไฟต่อมาก็มาต่อยกับโรเบิร์ตผู้กองบัตรบางบานนะครับ หรือเจ้าโรเบิร์ตสมงคลกันช่างก็ชนะคะแนนมาแบบสูสีนะครับ ไฟนั้นมาซ้อมอยู่ที่ค่าย เอฟ เอ Group นะครับสำหรับเจ้าพันสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ท ส่วนฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับเด็กหนุ่มจาก อำเภอโพนทองนะครับโพนทองร้อยเอ็ด หรือเจ้ากบภูเขาครูต้อมบัวขาวนะครับเป็นมวยแข็งแกร่งนะครับทุกคน ตอนเข้าเมืองกรุงใหม่ๆเนี่ย ไปต่อยอยู่กับรายการมวยแม็กนะครับแข็งแกร่ง ทีนี้มาอยู่กับซ้อมอยู่กับทางเสแขกพีเคครับช่วงต่อยมวยรอบ ฟอร์มดีวันดีคืนนะครับแข็งแกร่งนะครับช่วงหลัง อาวุธหลากหลายนะครับลูกทรหดลูกหนักลูกแรงเนี่ยดีขึ้นเยอะนะครับ ฟอร์มหลังก็มีชนะนอกยกที่สี่มังกรยกที่เอ็นมวยไทย แล้วก็มาเจ้ามาชนะคะแนนเจ้าพันสิงห์คลองสวนบุรีสอร์ท คู่ชกวันนี้นะครับ ไฟสุดท้ายนี่ไปแพ้คะแนนให้กับเจ้าเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวง วันนั้นต้นๆนะครับสามยกทำ คะแนนนำหน้าไปก่อนเป็นต่อถึงสิบห้าหนึ่ง ยี่สิบหนึ่งนะครับ แต่ว่าปลายปลายยกสี่กับยกห้ามาเบียดนะครับหมดยกห้าดู เป็นต่ออยู่นิดหน่อยนะครับแต่ว่ากรรมการก็รวบรวมคะแนน แล้วชูมือให้ทางด้านเพชรอ่าวไทยชนะคะแนนไป วันนี้เจอกันใหม่อีกครั้งนะครับ ปกติพันสิงห์นะครับต่อยร้อย ห้านะครับต่อยหลังคู่เอกช่องเจ็ด แล้วมาต่อยร้อยสิบ ร้อยสิบสอง แล้วไปต่อยกับเจ้าสิงห์สยามนะครับที่อตกเนี่ยต่อยร้อยสิบห้านะครับร้อยสิบห้าก็มาไม่เต็มเวท ช่วงหลังๆก็ปล่อยน้ำหนักขึ้นมาร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ดูว่าไม่เต็มเวทเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ด้วยรูปร่างสรีระนะครับที่สูงใหญ่นะครับเข่าแหลมทั้งเจ็บเป็นมวยที่ มีองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับที่โตวันโตคืน แต่วันนี้มาเจอกับเจ้าฟ้าสยามที่เป็นมวยแกร่งครับเวทดีครับเวทนี้ เป็นมวยแกร่งอาวุธหลากหลายครับหนักแรงนะครับ และอีกทั้งยังจะเคยชนะกันมาขาดลอยนะครับ วันนั้นบอกตรงๆนะครับถ้าเจ้าฟ้าสยามเนี่ยจะน็อกก็ยังน็อกได้นะครับ ไฟแรกนะผมวิเคราะห์ให้ลองไปที่พันสิงห์นะครับแต่ว่า พันสิงห์ก็มา สู้เหมือนเหมือนไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะครับไฟแรก ไฟนี้นะครับทางทีมงานเสี่ยแขกนะครับเสี่ยแขกของไทยแลนด์พินสินชัย นะครับผมยังมองว่าดีกว่า ทีมงานของทางด้านพันสิงห์นะครับ ซึ่งมีท่านสจต้งปาจีนสนับสนุนอยู่นะครับของพันสิงห์เนี่ย แล้วก็มีหลายตัวเหมือนกัน ที่ซ้อมอยู่กับเสี่ยแขกพีเคนะครับ ซึ่งสจต้งปาจีนนี่ก็สนับสนุนอยู่เหมือนกัน ถ้าพูดไปก็คล้ายๆกับว่ามวยในเครือเดียวกันนะครับ แต่ว่าถ้ามวยเป็นมวยรายการแบบนี้คงสู้เต็มที่ทั้งคู่นะครับคงสู้เต็มที่ทั้งคู่ เพราะว่าชื่อเสียงเกียรติยศเงินรางวัลนะครับ ในการต่อยมวยรอบช่องเจ็ดสีเนี่ย ถือว่าเป็น ที่นิยมชมชอบของคนไทยทั่วประเทศนะครับ ผมยังมองว่าทางด้าน เจ้าฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์ดีกว่าหลายประการนะครับดีกว่าหลายอย่าง วันนี้นะครับผมยังชอบไปที่ ฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์ครับไฟนี้ ผมให้เป็นทีเด็ดเลยนะครับเรทเปิดมาผมมองว่า น่าจะถึงสองหนึ่งห้าสองเลยนะครับสำหรับฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์เป็นต่อนะครับ แล้วก็มวยคู่นี้ผมว่าช่วงนี้ยังสู้กันไม่ได้นะครับ ยังมวย ในเครือเดียวกันมาต่อยกันเองนะครับแต่เป็นมวยรอบเนี่ย ผมมองว่าฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์นี่ดีกว่าเยอะครับ น่าเล่นนะครับมวยคู่แรก ลุ้นนับน็อกได้เช่นกันครับ แผลแตกที่ที่ครั้งก่อนที่ ที่เจ้าฟ้าสยามแตกนะครับแตกที่โหนกแก้มซ้ายนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่จุดที่อันตรายเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าหัวจิตหัวใจความหนักแรงข่มอยู่พอสมควรนะครับ ให้ทีเด็ดไปที่ฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์ครับคู่แรก ส่วนคู่ที่สองนะครับฉลามเสือนายเวทาสาลานะครับจากนครศรีธรรมราช หรือเจ้าฉลามขาวอบตสาโรจน์เดิมนะครับ เมื่อตัวนี้เป็นแชมป์เป็นรองแชมป์มวยรอบไทยประกันชีวิตนะครับ วันนั้นชิงกับเจ้า ราชศักดิ์เดชเพชรสีทองนะครับวันนั้นต่อยได้ดีครับเดินปั้มเดินตีบี้แลกสนุกนะครับวันนั้นครบห้ายก อย่างถ้าหลายคนมองก็มองว่าอาจจะไม่แพ้นะครับแต่ว่ากรรมการให้แพ้ แล้วก็มาต่อยเมื่อรอบนี้ก็ดีวันดีขึ้นก็ไฟแรกก็ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนื่องจากกลับมาหลังโควิดเนี่ยยังไม่ได้เคลื่อนไหวนะครับ พอเริ่มซ้อมเริ่มอะไรมาแล้วก็เริ่มต่อยบ่อยๆก็กลับเข้าที่ อีกทั้งน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ทำให้ใหญ่กว่านะครับรูปร่างสูงใหญ่ แข็งแกร่งนะครับซ้อมอยู่ค่ายสอโชคมีชัยนะครับนักมวยเยอะครับการฟิตซ้อมดีบำรุงถึงเช่นกัน ดูแล้วดีวันดีคืนนะครับไฟที่แล้วเนี่ยก็ต่อยดี ฟอร์มหลังก็มีชนะนอกยกสี่เจ้าบัลลังก์ทรัพย์สสละชีพนะครับหลังจากเคยแพ้บัลลังก์ทรัพย์มาไฟหลังก็มา อัศจนชนะน็อกเลยครับบัลลังก์ทรัพย์โดนน็อกยกสี่ แล้วก็มาแพ้คู่ชกนะครับวันนี้เจ้าดาบดำปตททองทวี ซึ่งหลายคนมองว่าไม่น่าแพ้นะครับ แต่ว่ากรรมการตัดสินไปแล้วเขาก็ยอมรับในการตัดสินอยู่นะครับ ทางด้านฉลามเสือไฟสุดท้ายก็มาชนะคะแนนเจ้าเดโชเล็กปอบริลักษ์นะครับ วันนั้นแลกเข่ากันสนั่นตู้นะครับสนั่นจอ ยกสามก็แลกแข้งแลกเข่ากันสนุกดูเดือดนะครับ ยกสี่มาทางด้านฉลามเสือมาใส่เหลี่ยมลูกดึงลูกเหวี่ยงลูกกระตุก ทำเอาเจ้าเดโชเล็กเนี่ยแพ้คะแนนไปขาดลอยท้ายๆนะครับ วันนี้ดูแกร่งดูใหญ่นะครับ ส่วนคู่ชกคือเจ้าดาบดำปตททองทวีนะครับเด็กหนุ่มจากเสลภูมิร้อยเอ็ดเหมือนกัน นี่คือตัวเต็งในมวยรอบนะครับ ช่วงหลังต่อยไปต่อยมาจะเป็นตัวเกรงไปซะแล้วนะครับสำหรับเจ้าดาบดำ น้ำหนักปล่อยมาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ยดูทางด้านฉลามเสือได้เปรียบนะครับ ฟอร์มหลังของเจ้าดาบดำนะครับมีชนะคะแนนเจ้าโรเบิร์ตสมคนกันช่างนะครับ แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าฉลามเสือนายกเอทาสลาคู่ชกวันนี้นะครับ ไฟสุดท้ายก็ไปแพ้คะแนนเจ้าปราบพิภพเอราวัณนะครับ วันนั้นเจอแข้งซ้ายนะครับเจอเหลี่ยมเจอ ฝีมือวิ่งไม่ทันนะครับ เดินไล่เตะไล่ต่อยแต่ว่าไม่ทันครับปราบพิภพบล็อกไว้หมด และยังมีจังหวะฟันศอกตรง ตีนผมด้านซ้ายนะครับตีนผมด้านซ้ายอยู่ ตีนผมด้านซ้ายนี่แตกเลือดลาบนะครับวันนั้นเป็นอุปสรรคในการชกนะครับเพราะเลือดออกเยอะมากไหลเข้าตานะครับ วันนี้เจ้าปราบพิภพเนี่ยสูงยาวใหญ่นะครับเขาในแข็งแกร่งนะครับ ดาบดำเนี่ยเดิน เตะขาต่อยหมัดนะครับมีรัดมีปั้มตีนะครับแข็งแกร่งเหมือนกัน เป็นมวยที่มีอาวุธหนักแรงซ้อมอยู่กับเฮียถีที่เด็ดเก้าสิบเก้านะครับสำหรับเจ้าดาบดำ ส่วนเจ้าฉลามเสือนายเวทาซารานี่ซ้อมอยู่ที่ค่ายสอโชคมีชัยนะครับแกร่งนะครับ มวยคู่นี้นะครับชกกันมาไฟสุดท้ายนี่สองยกฉลามเสือพลิกมาเป็นต่อ สองหนึ่งห้าสองเลยนะครับเพราะว่าแกร่งกว่าใหญ่กว่านะครับ เดินปั้มเดินทีนะครับคล้องทียัดไส้รุนแรง เจ้าดาบดำก็โต้ตลอด แต่ว่าฉลามเสือในแทงเราเห็นนะครับตัวใหญ่ ท้ายๆยกสามยกสี่มาทางด้านดาบดำเดิน เดินประชิดเดินบี้นะครับทางฉลามเสือก็อ่อนแรงลงนิดหน่อยนะครับ ดาบดำก็โต้ไปเลยออกอาวุธไปเรื่อยนะครับราคาก็เบียดนะครับราคาเบียด หมดยกนี่สามสองเจ็ดสี่รองนะครับทางด้านดาบดำเป็นต่อ แต่กรรมการก็ชูมือให้ทางด้าน ดาบดำชนะคะแนนไปตามราคานะครับ มวยนี่มองได้หลายมุมครับคู่นี้ตอนนั้น มองฉลามเสือชนะก็ได้นะ ดาบดำชนะก็ไม่ผิดนะครับดูแล้วดูเดือดคู่ขี้สูสี มาวันนี้นะครับ ผมมองดูไฟสุดท้ายเนี่ยดาบดำเนี่ย เจ็บพอสมควรนะครับเจอฝีมือเจอแข้งของเจ้าปราบพิภพเนี่ยเขาไม่ติด แล้วก็มามีแผลแตกมาแผลแตกตรง ที่ศีรษะนะครับตรงตีนผมด้านซ้ายนะครับผมว่าน่าจะมีปัญหาอยู่ไฟนี้นะครับ เพราะว่ากว่าจะซ้อมได้นะครับก็ใช้เวลาหน่อย แล้วก็แผลก็ สนิทแล้วแต่ว่า ถ้าโดนอีกอะไรอีกก็น่าจะแตกง่ายกว่าเดิมนะครับอาจจะมีผลเหมือนกัน วันนี้ผมชอบไปที่ฉลามเสือนะครับเรทเปิดมาคงไม่ห่างนะครับถ้าเรทถ้าเรทเปิดมาเป็นรองนะครับน่ารองมากครับฉลามเสือ วันนี้สูงใหญ่นะครับมีเหลี่ยมมาช่วยนะครับ ความแข็งแกร่งเสริมก็มาตัวใหญ่กว่าด้วยนะครับน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะนักมวย รอบนี้น้ำหนักเขาปล่อยขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์เนี่ย ผมว่าทางมวยที่ตัวใหญ่ๆอย่างเช่นเพชรอ่าวไทยฉลามเสือ ปราบพิภพพวกนี้จะได้เปรียบนะครับเรื่องน้ำหนักเรื่องรูปร่างนะครับ ผมยังมองไปว่าทางด้านฉลามเสือเป็นมวยที่น่ารอง น่ารองเป็นทีเด็ดด้วยนะครับไฟนี้สำหรับความคิดของกับผมนะครับ อย่าลืมนะครับกติกากติกาของมวยรอบปูนเสือนะครับ ไม่ต้องไปร้องนะครับสามรองสองรองเสมอขอนะครับกติกาของมวยรอบปูนเสือเนี่ย ไม่มีให้เสมอนะครับให้กรรมการตัดสินไปเลยว่าใครแพ้หรือชนะ ไม่มีการให้ตัดสินให้เสมอนะครับ อย่าไปพลาดพลั้งเสียทีเล่นนะครับว่าเสมอขอหรือไม่เสมอต่อเท่าไหร่นะครับ ถ้าเล่นเสมอได้นะครับไม่เสมอต่อมาเลยนะครับเพราะว่า ตามกฎตามระเบียบของกติกามวยรอบปูนเสือนั้น มวยแต่ละคู่จะสูสีขนาดไหนกรรมการจะให้เสมอไม่ได้นะครับจะต้องออกตัวแพ้ชนะมาเลยนะครับสำหรับการเล่น เกี่ยวกับ การชูเสมอของกรรมการนะครับมวยรอบปูนเสือไม่มีนะครับไม่มีเสมอ มาถึงมวยคู่รองคู่เอกนะครับคู่ที่สามของรายการเจ้าวุฒิไกร หัวจักรวุฒิ หรือเจ้ากุหลาบดอยสิทธิวีรชาติเด็กหนุ่มจากปากคำนะครับ ปากคำบุรีรัมย์ เป็นมวยอาวุธหนักแรงครับฉลาดหลักเหลี่ยมดีนะครับช่วงหลังฟอร์มสดนะครับ ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนน เมืองสยามครูต้อมบัวขาวนะครับวันนั้นต่อยมันครับสูสีดูเดือดพลิกไปพลิกมานะครับ แล้วก็มาเจ้าชนะคะแนนเจ้าราชศักดิ์เล็กเดชเพชรสีทองที่ช่องเจ็ดสี แบบที่ว่าเจ้าราชศักดิ์เล็กปล่อยน้ำหนักขึ้นมาต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับปล่อยมาก็ไม่มีอะไรเลยนะครับปล่อยมาก็เสียเปรียบครบวงจร ทั้งรูปร่างทั้งฟอร์มมวยทั้ง กระดูกในเมืองกรุงครับวันนั้นโดนเตะสอนเชิงครับชนะคะแนนขาดลอยครับสำหรับเจ้าวุฒิไกร ไฟสุดท้ายก็มาชนะคะแนนเพชรอัศวินมรัตนบัณฑิตนะครับ สี่ยกราคาไหลไปสี่สิบหนึ่งนะครับ กลางกลางยกสี่ สี่สิบหนึ่ง ปลายปลายยกสี่เพชรอัศวินมาเดินเตะขาต่อยหมัดปั้มตีราคาเบียดขึ้นมา ไหลลองแบบชิงดำไกลๆนะครับสำหรับไฟนั้นแต่ว่าสุดท้ายเจ้าวุฒิไกรวาจาวุฒิก็ประคองเกมเข้าเข้าป้ายไปนะครับ มาถึงเจ้าตวงทรัพย์สสลาชีพนะครับเป็นคู่แฝดกับชูทรัพย์สสลาชีพ วันนี้ต่อยกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับคู่นี้ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนเจ้าโล่เงิน ดาบรันสารคามนะครับแชมป์มวยรอบเจ็ดสีแชมป์มวยรอบปูนเสือนะครับ วันนั้นต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าเพชรดำ พอเจริญแพทย์นะครับวันนั้นต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แต่ว่าก็มาขาดอยู่นิดนึงนะครับสำหรับเจ้าตวงทรัพย์ คือเริ่มปล่อยน้ำหนักมาไฟแรกต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดกับเพชรดำนะครับ ชอบพลิกชนะคะแนนมาเป็นรองอยู่หลายหนึ่งขึ้นมา สุดท้ายก็อาศัยความหนักแรงอาศัยเหลี่ยม ชนะคะแนนไปท้ายๆนะครับ ไฟต่อมาก็มาแพ้น็อกยกที่สี่เจ้าเสือใหญ่สเดชพันธ์นะครับ วันนั้นก็ต่อยน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์เช่นกันนะครับแต่ว่าก็มาขาดอยู่นิดนึง วันต่อยกับเจ้าเสือใหญ่สเดชพันธ์เนี่ย ยกสามเนี่ยหมดยกสามเป็นต่ออยู่หลายหนึ่งนะครับโดยเฉพาะยกสี่เนี่ย ก็เป็นต่ออยู่พอสมควร พอปลายปลายยกสี่นะครับเจ้าเสือใหญ่กระโดดเข่าลอยสองชั้นนะครับ แทงเข่าซ้าย กระโดดเข่าลอยมาแทงเข่าซ้ายนะครับเจ้าตวงทรัพย์มือตกครับกาดตกฟันศอกซ้ายก็เต็มคางนะครับ หลับสนิทสิทธามลงครับชนะคะแนนพลิกล็อกอีกสำหรับเจ้าเสือใหญ่ ตวงทรัพย์สสลาชีพพ่ายท่า แพ้น็อกยกที่สี่แบบพลิกล็อกให้กับเจ้าเสือใหญ่มานะครับ มวยเจ้าตวงทรัพย์สสลาชีพเนี่ยซ้อมอยู่ที่ลพบุรีนะครับ เป็นมวยที่มีอาวุธหนักแรงครับมวยขวาแข็งแกร่งกระดูกดีนะครับมวยตัวนี้ รูปร่างก็ดีนะครับรูปร่างดี มวยคู่นี้รูปร่างใกล้เคียงกันนะครับตวงทรัพย์นี่แกร่งตีนขวาหนักแรงนะครับ วันนั้นถ้าไม่พลาดก็ น่าจะเข้าป้ายไปนะครับต่อยกับเจ้าเสือใหญ่ วันนี้นะครับเจ้าวุฒิไกรเนี่ยกระดูกเป็นรองนิดหน่อยนะครับวุฒิไกรซ้อมอยู่ที่ค่ายมีนาโยธินนะครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมีนาโยธินกับนายเฮงศักดิ์ชัยสิทธิ์นะครับส่วนทวงทรัพย์นี่ซ้อมอยู่สสลาชีพ ที่ลพบุรีนะครับ มวยคู่นี้นะครับวุฒิไกรสูงยาวนะครับสูงยาวกว่านิดหน่อย น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบแปดต่อยเป็นประจำนะครับ เจ้าตวงทรัพย์เนี่ยปล่อยมาสองไฟนะครับต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดกับเพชรดำก็พลิกชนะคะแนน แล้วก็มาต่อยกับเจ้าเสือใหญ่สเดชพันธ์ในหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเหมือนกันครับสองไฟแล้ว ต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดน้ำหนักก็มาขาดนิดนึง วันนั้นก็ทำคะแนนมาเป็นต่ออยู่พอสมควรนะครับสุดท้ายก็มาพลาดท่า โดนเข่าลอยแล้วก็โดนศอกซ้ายหลับสนิทนะครับพ่ายพลิกล็อกให้กับเจ้าเสือใหญ่มา วันนี้นะครับมวยคู่นี้ดูไม่ห่างนะครับดูไม่ห่าง เรทเปิดมาน่าจะไม่ห่างเช่นกัน แล้วก็เกมการชกผมมองว่าไม่ห่างนะครับ ถ้าวุฒิไกรเป็นต่อนะครับนารองตวงทรัพย์นะครับนารองมากนะครับมวยตัวนี้หนักแรงทุกลูกเขาเกมด้วยนะครับความมั่นคงดีกว่านะครับ หนักแรงเขาเกมความมั่นคงดีกว่านะครับผ่านเบอร์มวยดีๆมาเยอะกว่าด้วยนะครับสำหรับเจ้าตวงทรัพย์ วันนี้ถ้าขึ้นมาเป็นรองนะครับผมให้เป็นทีเด็ดรองอีกตัวเลยนะครับตวงทรัพย์สสลาชีพ ไม่พลาดอย่างเดียวครับ โอกาสเบียดโอกาสทำราคาห่าง มีเยอะครับแล้วเราก็ค่อยออกตัวบังกินนะครับ ตวงทรัพย์นี่หนักแรงกว่าเก๋ากว่าการผ่านมวยดูดีกว่านะครับแล้วก็น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์เนี่ยเป็นน้ำหนักที่ดีเช่นกันนะครับ ลองแล้วได้ลุ้นแน่นะครับมีโอกาสกินเต็มด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับเจ้าตวงทรัพย์สสลาชีพ วันนี้นะครับคู่แรกผม ชอบไปที่เจ้าฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับ หนักแรงเคยชนะมาขาดลอย ซ้อมอยู่กับทีมงานของค่าย พี เค ของเสียแขก ดูว่าแกร่งขึ้นเยอะครับ คู่ที่สองนะครับชอบไปที่ฉลามเสือนายเอทาสารานะครับซ้อมอยู่สโชคมีชัย น้ำหนักนี้ใหญ่กว่าแกร่งกว่านะครับมวยวันนี้น่าจะ เอาชนะคะแนนล้างแค้นได้แล้วก็เข้ารอบต่อไปนะครับสำหรับเจ้าฉลามเสือเป็นมวยเด็ดรองอีกคู่ครับวันนี้ ส่วนคู่รองคู่เอกนะครับอยากให้รองไปที่เจ้าตวงทรัพย์สสลาชีพนะครับ เขากว่าครับแกร่งกว่ากระดูกดีกว่านะครับ และก็น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์เป็นน้ำหนักที่ต่อยดีพอสมควรนะครับวันนี้ถ้าขึ้นมาเป็นรองหน้ารองมากครับ รองเป็นทีเด็ดอีกตัวนะครับสำหรับมวยวันนี้ ท่านี้ก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับอาจารย์พรมนะครับหลายท่านโทรมาสอบถาม ข่าวคราวนะครับโทรมาทักทายและบางท่านโทรมาขอสมัครลายหูนะครับ สอบถามลายหูลายเสียงนะครับอาจารย์ผมไม่ได้ทำในส่วนนี้นะครับ มาวิเคราะห์ ด้วยจิตศรัทธานะครับด้วยจิตอาสานะครับด้วยใจรักนะครับไม่ได้ทำในส่วนมวยหู หรือมวยลายเสียงนะครับขอขอบพระคุณแฟนคลับที่ ยังมีน้ำใจนะครับยังมีความรักความศรัทธา และยังเปิดอกเปิดใจนะครับที่จะรับอาจารย์พรม เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการหาเงินเลี้ยงครอบครัวในส่วนนี้นะครับ บางท่านเนี่ยผมบอกได้เลยว่า เงินในส่วนนี้นะครับในการหาเงินในส่วนนี้สามารถเลี้ยงครอบครัวได้เลยนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกแรงใจนะครับ ทุกความเมตตาปราณีให้กับอาจารย์พรมนะครับ ท่านี้ขอให้แฟนคลับของอาจารย์พรมจงโชคดี ร่ำรวยทุกทุกท่านนะครับ พร้อมครอบครัวนะครับ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ ขอให้รับแต่โชคนะครับ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มีความสุข ทั้งท่านและครอบครัวตลอดไปครับ สวัสดีครับ